G-View Advice ASRock King IT Network Ozone Gaming Gear Seagate สวัสดีครับ พบกับ enioxo.com นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวบอร์ดระดับเทพอีกตัวหนึ่งนะฮะจากซีรีส์ ROG ซึ่งเราก็ได้ดูกันไปแล้วนะครับ ประมาณ 5 เดือนที่ผ่านมากับบอร์ด ROG Maximus 8 Hero นะครับ วันนี้เรามากับอีกตัวหนึ่งนะครับ รุ่นใหม่นะครับ Maximus 8 Hero Alpha ซึ่งก็เป็นรุ่นที่มีออปชันเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าจะมีอะไรนั้นเดี๋ยวพาไปดูกันเทปนี้ครับ มาดูหน้ากล่องกันก่อนนะครับ อย่างแรกหน้ากล่องก็ธีมปกติเหมือน ROG ตัวอื่นนะครับ คือมีโลโก้ Republic of Gamers อยู่ซ้ายบนนะฮะ โลโก้ชื่อรุ่นนะครับ Maximus 8 Hero Alpha นะครับ ตัวนี้ก็จะแตกต่างกันแค่ตรงนี้แหละครับ หลักๆ ส่วนอื่นก็จะเป็นธีมเดียวกันหมดนะฮะ เช่นกันกับ bundle ที่แถมมานะครับ ก็จะเป็น bundle ของเกม World of Warship นะฮะ อันนี้ต่างประเทศคนเล่นเยอะนะฮะเกมนี้ ทางด้านหลัง ก็จะบอกฟังก์ชันต่างๆของตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หลักๆจะมี Supreme FX Lightning Control ที่เป็น RGB ตรง Sync South Bridge นะฮะ เสา Wi-Fi ให้มาด้วย แล้วก็ Dual U.2 PCI LED นะครับ ตัวนี้ของดีนะครับ ของเจ๋งเลย ทางด้านหน้านะครับ ก็ยังสามารถเปิด ดูบอร์ดข้างในได้นะครับสำหรับเมื่อเราซื้อมาแล้วยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับ เราก็มาตั้งให้ตัวเองเกิดกิเลสเล่นๆก่อนละกันนะฮะ เอาเป็นว่าแกะกล่องดีกว่าครับ มาดู bundle กันก่อนนะครับ อย่างแรกสาย SATA นะครับ ชุดละ 2 เส้นให้มาทั้งหมด 3 ชุดนะฮะรวมเป็น 6 เส้น สายต่อมานะครับ อันนี้จะเป็น strip สำหรับคนที่ใช้ RGB LED นะครับ ซึ่งคนที่ซื้อบอร์ดไปแล้ว แล้วก็ยังจะมี ไฟ RGB ตกแต่งเคสนะครับ บอร์ดตัวนี้สามารถควบคุมไฟ RGB ได้เลยนะครับ ผ่านพอร์ตตรงนี้ ซึ่งมีอยู่บนบอร์ดแล้วก็ใช้สายอันนี้นะครับ เสียบต่อเข้าไฟ RGB ใช้ได้เลยนะฮะง่ายๆ อันนี้จะเป็น label นะครับ ไว้แปะสาย SATA นะครับ อันไหนไปได้ไหนก็แปะกันไปนะครับ เป็นประโยชน์ดีอันนี้ Door tag นะครับ ลูกเล่นเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ชอบห้อยหน้าประตูนะฮะ Game on Game off คู่มือครับผม อันนี้คู่มือโดยละเอียดนะครับ User Guide ข้างในก็จะมีแบบคร่าวๆนะฮะ อันนี้ก็สำหรับ จะอะไรต่ออะไรตรงไหนดูอันนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูโดยละเอียดเล่มใหญ่ครับผม อีกอันที่จริงมันมาในเล่มคู่มือเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเป็น DVD Bundle โปรแกรมต่างๆของ ASUS จะอยู่ในนี้ทั้งหมด เสา Wi-Fi นะครับ อันนี้จะเป็น Bridge SLI มีโลโก้ Republic of Gamers ให้มาด้วย อุปกรณ์ช่วยใส่ CPU ลงซ็อกเก็ตฮะ อันนี้จะเป็น jumper นะครับ เวลาเราเสียบที่เคสและเสียบกับบอร์ดนะครับ จะได้ดูรู้ว่าอันไหนคืออันไหนและเสียบง่ายขึ้น สติ๊กเกอร์ ROG นะครับ 3 แผ่น และฝาปิด Back IO Panel หรือว่า IO Shield นั่นเอง มาดูหน้าตาตัวบอร์ดกันเลยนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็ Maximus Hero Alpha นะครับ ก็จะเป็นธีมหลักๆของ ROG นั่นแหละครับ ก็คือมีสีเทาเข้มตัดกับสีแดงนะครับ แล้วก็มี Armor ปิดบริเวณทุกส่วน I/O แล้วก็บริเวณ MOSFET ก็ปิดมาเช่นกันนะครับ แต่ตัวนี้ Sync Sound Bridge นะฮะ จะเห็นว่าโลโก้ ROG รูปนี้นะครับ จะเป็นใสๆนะฮะ โดยที่เราสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเลยนะครับ เป็น RGB นั่นเอง มาเจาะกันที่ Socket CPU นะครับ Socket จากทาง Foxconn นะฮะ LGA 1151 รองรับ CPU Intel Skylake S หรือว่า Intel Generation ที่ 6 นั่นเองนะฮะ โดยที่ภาคจ่ายไฟล้อมรอบนะครับ จะเป็นนี่นะฮะ 10 เฟสนะครับ ก็เพียงพอกับการ overclock หรือว่าการ gaming ใช้ CPU ดีๆนะครับ สามารถรองรับได้หมดนะครับ เพราะวัสดุการจ่ายไฟต่างๆ ก็จะเป็นวัสดุคุณภาพสูงนะฮะ ขยับมาด้านข้าง แรมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแรมแบบ DDR4 ตามแบบฉบับของ Intel Z170 นะฮะ บัสรองรับสูงสุดที่ 3,800 ในโหมด OC แรมแบบ Non ECC รองรับสูงสุดที่ 64 GB นะครับ อันนี้ก็เหลือกินเหลือใช้แน่นอน อีกส่วนหนึ่งนะครับ เวลาเราซื้อเมนบอร์ดเราต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ expansion slot ว่ามันจะตอบสนองความต้องการที่เราจะใส่การ์ดจอได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็น Z170 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีเลนมาเหลือเฟือนะครับ ช่องบนจะเป็น X16 ช่องนี้จะเป็น X8 และ X8 นะครับ แต่ว่าถ้าเราต่อ 3 GPU นะครับ เราต่อ X8 X4 X4 นะครับ ตามนั้นเลย รองรับทั้ง NVIDIA SLI และ AMD Crossfire นะครับ กี่ GPU ก็ต้องลองไปดูกันอีกทีนะครับ รองรับแบบ Dual GPU ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองดูการ์ดจอด้วยนะครับ ตามคู่มือว่ามันรองรับแบบช่องไหนต่อ GPU อะไรนะครับ ตามนั้นไป ที่เหลือนะฮะจะมี X1 นะครับ ตรงนี้นะครับ storage นะครับ ก็จะรองรับ M.2 นะครับ ทุกขนาดเลยอย่างที่เห็นตรงนี้นะฮะ โดยที่มันรองรับ M.2 แบบ PCI ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น storage แรงๆ สามารถใช้ได้ตัวนี้นะครับ ชิวๆเลยได้ทั้งแบบ PCI แล้วก็แบบ SATA ธรรมดาฮะ Storage ที่อื่นนะครับก็คือ SATA นั่นเองนะครับ จะมี SATA 6 Gigabit มาอย่างที่เห็นนะครับ 1 2 3 4 5 6 พอร์ตนะครับ 2 พอร์ตนี้นะฮะสีเทานะครับจะเป็นชิปเซ็ต Intel Z170 ควบคุมนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น SATA Controller จากทาง ASMedia นะครับที่ควบคุม 2 พอร์ตนี้นะครับ สีดำลองแยกกันดูดีๆ ถัดมาอีกก็จะมี U.2 นะครับ 2 ช่องตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Control RAID ได้ด้วยนะครับสำหรับ Storage ที่เป็น Interface U.2 PCI Express ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับ Storage แรงๆ สวิตช์4ปุ่มนี้นะครับหลายๆคนอาจจะงงว่าปกติมันมีแค่ Start กับ Reset ไม่ใช่เหรอ อีก 2 ปุ่มนี้มาทำไมนะฮะอันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับมาเริ่มกันที่ Start นะครับอันนี้ก็คือปุ่ม Power Button ธรรมดานะครับหรือว่าปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันนี้สีดำนะครับจะเป็นปุ่ม Reset Switch นะครับหรือว่าที่เจอบนหน้าเคสนะกดก็คือ Reset นะฮะ อันนี้ปุ่ม Retry และ Safe Boot นะครับ Retry นี้เวลาเรา Overclock นะครับบางทีกด Reset แล้วเป็นไงครับ Overclock ไม่ผ่าน Reset ทีค่าหายโผล่ไป Default นะครับ Retry อันนี้ก็คือการกดให้มันพยายามบูตใหม่นะครับพยายามบูตโดยค่าที่เราตั้งค่าไว้จนกว่ามันจะติดนะครับก็คือลอง retry ไปเรื่อยๆ ส่วนปุ่มนี้นะครับสีแดงก็คือปุ่ม Safe Boot นะครับอันนี้กดเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ากดแล้วมันก็จะ restart เข้าไปอยู่ใน Safe Mode ของ BIOS นั่นเองครับ อันนี้นะครับจะเป็น RGB header นะครับมี 2 อันนะครับโดยที่ใช้กับสายที่ผมให้ดูไปใน bundle เมื่อกี้นะครับอันนี้เราสามารถเสียบและไปควบคุมไฟ RGB LED ที่เราซื้อแยกตามแบรนด์อะไรก็ได้นะครับที่มันมี4 pin แบบนี้นะครับสามารถควบคุมได้โดยตรงผ่านบอร์ดเลยนะฮะ ขยับมา ROG EXT นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ROG Extension นะครับเราสามารถไปซื้ออุปกรณ์ Extension ของ ROG มาได้นะครับซึ่งฟังก์ชันจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องลองศึกษากันดูอีกทีฮะ ขยับมาก็จะมี USB นะครับ USB 3.0 นะฮะ case fan และ jumper สำหรับต่อเข้าเคส พวกไฟ LED สถานะฮาร์ดดิสก์หรือว่า power ต่างๆ ตรงนี้ครับ บริเวณทางด้านบนขวานะครับก็จะมีไฟ debug ตรงนี้นะครับสำหรับดู debug ว่าทำไมมันบูตไม่ขึ้นหรือว่ามีปัญหาอะไรดูตรงนี้นะครับแล้วก็ปุ่ม MemOK นะครับเวลาเราเปลี่ยนแรมหรือว่าเราจะ reset แรมก็กด MOK เอา มาดู Back IO บ้างนะครับตรงนี้เริ่มกันที่ 2 ปุ่มนี้นะครับปุ่มหนึ่งคือ Clear CMOS อีกปุ่มหนึ่งคือ BIOS Flashback นะครับ ถัดมาจะเห็นว่ามี 2 ช่องตรงนี้นะครับสำหรับเสา Wi-Fi ที่ให้มาใน bundle เมื่อกี้นะครับซึ่งผมได้หยิบออกมาลองดูแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสา Wi-Fi นี้จะมี 2 ขาส่งและ 2 ขารับนะครับก็คือในนี้จะมี 2 เสานั่นเองนะครับเป็นแบบ MU MIMO ด้วยนะครับรองรับหมดนะครับตั้งแต่ Wireless G ยัน Wireless AC นะครับมาได้หมดเลยตรงนี้ ขยับมาจะมี PS2 นะครับ อันนี้ PS2 สามารถเสียบคีย์บอร์ดและเมาส์ได้ทั้งคู่นะครับ สาเหตุที่ต้องมี เพราะว่าต่อให้เป็นบอร์ดใหม่ แต่ว่าคีย์บอร์ดบางตัวนะครับ ก็ยังไม่รองรับ Full N-Key Rollover ผ่าน USB นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ PS2 ไปก่อน ตรงนี้นะครับจะเป็น USB 2.0 นะครับ ก็แนะนำให้ใช้พวกเมาส์และคีย์บอร์ด ขยับมานะครับจะมี Video Out นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกราฟิก on CPU นะครับ พอร์ตออกมาจะมี 2 อันนะครับ ข้างด้านบนจะเป็น Display Port นะครับ Display Port 1.2 รองรับ Max Resolution ที่ 4096 คูณ 2160 หรือว่า 4K ที่ 60 Hz นะฮะเพราะฉะนั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับ 4K ตรงนี้ ส่วน HDMI นะครับ HDMI อันนี้จะเป็น HDMI 1.4B นะครับ Max Resolution 4K 4,900 4096 คูณ 2160 ที่ 24 Hz เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ถ้าจะใช้ 4K ไปต่อ DisplayPort เท่านั้นนะครับ HDMI อาจจะมีกระตุกบ้างนะตรงนี้ ขยับมา USB 3.1 นะครับ มีมา 2 ช่องโดยที่ช่องหนึ่งจะเป็น Type A และอีกช่องหนึ่งจะเป็น Type C นะฮะ ขยับมาอีกจะเป็น USB 3.0 มีมา 2 ช่อง และพอร์ต RJ45 LAN นะครับ ซึ่งอันนี้ Gigabit LAN จะคุมโดยชิปเซ็ต Intel i219V นะครับ มีฟังก์ชัน Anti-Surge LAN Guard และ ROG Game First Technology ด้วยเช่นกันนะฮะ ขยับมา ในส่วนของ Audio Out นะครับ อันนี้คุมโดยชิป Supreme FX ซึ่งผมจะให้ดูในส่วนต่อไปนะครับ มี 3.5 มิลมาตามมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ และOptical ด้วยเช่นกัน ระบบเสียงของเขานะครับ ROG ตัวนี้จะเป็น Supreme FX นะฮะ Supreme FX นี่ก็มีตั้งแต่ Sonic Studio 2 Sonic Radar 2 Sonic Sense Amp และ DTS Connect นะครับ ตามมาตรฐาน ส่วน Codec นะครับ ก็จะเป็น Supreme FX 2015 8 Channel High Definition Audio Codec และ DAC จาก ESS ES 9023P นะฮะ Hyperstream ด้วยตัวนี้ Headphone Amp นะครับ Output ตั้งแต่ 32 ถึง 600 โอห์ม อย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ จะมี shield มาด้วยนะครับ shield ตรงนี้ก็คือกันในส่วนของ distortion ของเสียง หรือว่าสัญญาณรบกวนจากอุปกรณ์ component อื่นๆ เช่นการ์ดจอที่วางอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือมีประโยชน์มากนะครับ เป็น ground แยกทุกอย่างเป็นระบบเสียงแยกจาก on board โดยสิ้นเชิงครับ บอร์ดตัวนี้นะครับ นอกจากคนทั่วไปหรือว่าเกมเมอร์ใช้แล้วนะครับ ยังสามารถเอาไปทำการ Extreme Overclock ได้เช่นเดียวกันนะครับ มี LN2 Mode นะครับ เวลาเราจะเล่น LN2 บอร์ดตัวนี้ทำการ Optimize มาแล้วนะครับ กับการใช้ที่อุณหภูมิติดลบนะฮะ แล้วก็ยังสามารถใช้ไฟได้สูงๆ ก็ยังสามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน แค่เราสับสวิตช์ LN2 Mode ไปในฝั่งที่อ่อนเท่านั้นนะครับ อีกอันคือ Slow Mode นะครับ เวลาเรา overclock นะฮะ overclock หนักๆนะครับ แล้วเราต้องการจะบูตเข้า Windows ถ้ามันบูตไม่ผ่านนะครับ เพราะว่า frequency ของ CPU เรามันสูงเกินไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสับ slow mode ไปก่อนนะครับ เพื่อให้มันบูตเข้า Windows อะไรให้ได้ก่อนตรงนี้นะครับ สามารถใช้ได้งานได้เช่นเดียวกัน หน้า BIOS นะครับ เรามาดูกันคร่าวๆนะครับธีมหลักๆก็เหมือน ROG ทั่วๆไปนะครับ เราดูอยู่ที่ Easy Mode ตรงนี้จะเห็นว่ามี CPU Fan Speed นะครับ หมุนตามรอบ CPU ของเราใส่แรมอยู่ช่องไหน อุณหภูมิอะไรบ้างตรงนี้ Easy System Tuning สามารถปรับได้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะเอาแรงจะเอาประหยัดพลังงานหรือจะเอาเงียบนะครับ Q Fan Control ก็ปรับ curve พัดลมนะฮะว่าเราสามารถปรับแยกได้ CPU fan พัดลม CPU หรือว่า case fan อะไรก็ได้นะครับ ปรับได้ 2 โหมดคือ DC ก็คือปรับตามไฟและ PWM นะครับ อันนี้เราสามารถปรับได้ว่าสมมุติเราจะเอาโหมดอะไรก็ได้ Full Speed Turbo Silent หรือว่า Manual เราก็สามารถปรับแยกว่าจะเอาอุณหภูมิเท่าไหร่ รอบพัดลมเท่าไหร่นะครับ ลองไปเล่นกันดู มาดูที่ Advanced Mode กันบ้างนะฮะ Advanced Mode นะครับ Favorite ก็เซฟไว้นะครับ ใช้ไหนบ่อยนะฮะอันนี้ มาดู Extreme Tweaker เลยละกันนะฮะอันนี้ Extreme Tweaker นะครับก็เป็นโหมดสำหรับการ Overclock นะครับเราสามารถปรับ core อะไรได้เหมือนปกตินะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะต้องรู้กันอยู่แล้วแหละ ถ้าเราลองเล่น Overclock กันนะฮะ Digi Power Control ก็สามารถปรับได้ในนี้นะฮะ โหลดลงโหลดไลน์ก็ต้องเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าจะ Overclock แบบหนักๆ Tweaker's Paradise นะฮะ อันนี้ก็คือที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคนที่ Overclock ทางด้านล่างนี้นะครับก็ปรับไฟนะครับตรงนี้ เป็นฟังก์ชัน Standard นะครับ ROG Effect อันนี้ก็ปรับแสงสีบนบอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงบอร์ดโดยรวม Supreme FX ตรงบริเวณ Sound Card หรือว่าบริเวณ PCS ซึ่งเป็นบริเวณ Heat Sink ของ PCS นั่นเองนะครับ อื่นๆนะครับก็ยังสามารถปรับแต่งได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราดูสเปค CPU อยู่นะครับตรงนี้ Extreme Tweaker เดี๋ยวมีอีกอันนึงให้ดูอยู่ Overclocking Preset อันนี้นะครับ อันนี้ก็เราสามารถปรับค่าที่เขา set up มาให้อยู่แล้วนะครับ โดยที่เราเลือกได้เลยว่าจะเอา RAM Frequency เท่าไหร่ เอา CPU Frequency เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้อุปกรณ์คุณต้องวิ่งถึงด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ได้หมายความแค่ว่าบอร์ดไปได้ แต่ว่าอุปกรณ์เราไปไม่ถึงมันจะใช้ได้ไม่ใช่นะครับ เราต้องมีอุปกรณ์heat sink อะไรที่มันรองรับการทำงานที่ frequency ดังกล่าวที่เขาเซตมาให้ด้วยในตรงนี้นะครับ อย่างที่เห็นกันไปนะครับ รีวิวคร่าวๆของ ASUS ROG Maximus 8 Hero Alpha นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ลองเล่น RGB Lighting Function ให้ดูนะครับ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่า RGB คืออะไร เราเคยทำเทปก่อนหน้าตอนที่เราลองเล่น A Maximus 8 Formula ไปแล้วนะครับ ตัวนั้นจะมีไฟ Full RGB เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้ RGB หลักๆ จะอยู่ที่ในบริเวณของ Sink South Bridge เท่านั้นนะฮะ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็จัดมาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันสำหรับนัก overclock อุปกรณ์พวกภาคจ่ายไฟอะไรต่างๆ ที่มีเสถียรภาพและคุณภาพสูงนะครับ อื่นๆก็คือพวกพอร์ตการเชื่อมต่อฟังก์ชันอะไรก็support มาตามยุคสมัยของ 2016 ครบถ้วนเลยครับสำหรับราคาของเขานะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 12,500 บาทบวกลบนะครับแล้วแต่ตัวแทนจำหน่ายของคุณด้วยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS Tech ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้ทดสอบ ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอลาเพื่อนไปก่อน พบกันใหม่episode หน้ากับ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ